จะเล่นเกมให้ฉ่ำใจเลยนะครับสงกรานต์ปีนี้บางที่หยุด ห้าหก วันบางที่หยุดตั้ง เก้า วันเลยนะครับทุกคนมากเลยนะครับสำหรับคนที่วางแผนกลับบ้านเอาตัวเกมยุค
จะเหมาะมาก
เก้าสิบ ต่อทีวีตัวนี้ไปเสียบทีวีเล่นอยู่ที่บ้านฟินๆกันเลยสำหรับคนที่วางแผนพักผ่อนอยู่ห้องนะครับตัวเกมยุค
หรือว่า
เก้าสิบ ต่อทีวีตัวนี้ก็เอาไปเล่นอยู่ห้องฟินๆได้เลยสินค้าที่ผมรีวิวอยู่นี้จะเป็นสินค้าจากร้านโกโจโดเลยนะครับอันนี้ผมรีวิวให้เห็นตัวสินค้าจริงๆเลยนะครับภายในกล่องนะครับจะมีจอยสองอันว่าเป็นจอย
ตัวสิ จะบอกว่า
wireless ไร้สายนะครับสามารถเชื่อมต่อเล่นได้เสถียรเลยนะครับทุกคนภายในกล่องนะครับจะมีตัวเกมยุค
คน
เก้าสิบ ต่อทีวีตัวนี้จะเรียกว่า gamestick ตัวนี้ไปต่อกับสาย
เอา
ยู เอส บี แล้วก็ไปเสียบกับทีวีนะครับในลักษณะแบบนี้ได้เลยหัว
ตัว
เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับก็เสียบด้านล่างตรงนี้เนาะแล้วก็ ยู เอส บี นะครับก็เสียบด้านบนบอกว่าทีวีของผมเป็นทีวีรุ่นเก่าเลยนะครับ
จะบนแบบนี้
แอล จี เมื่อ แปดเก้า ปีที่แล้วแล้วหาสัญญาณ
เสียบทีวี
เอช ดี เอ็ม ไอ ให้ตรงรูที่เสียบนะครับก็สามารถมาเล่นได้หน้าแบบนี้แล้วโหมดเกมให้เล่นหลากหลายเลยนะครับแล้วก็จำนวนเกมทั้งหมดนะครับให้มาเยอะมาก
มีหมด
หมื่น กว่าเกมเลยนะครับทุกคนจะบอกว่าใครคิดถึงเกมยุค เก้าสิบ นะครับตัวนี้ต่อทีวีแล้วเล่นได้เลย
Street Fighter King of Fighter จี ที เอ นะครับเกมสนุกสนุกเลย
ตัวนี้เสียบทีวีไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตไม่ต้องใช้ Wi-Fi นะครับคือว่าเสียบทีวีเล่นได้เลยก็ได้มาสองจอยนะครับสามารถควบคุมแบบ
แล้วเลย
wireless แบบนี้ได้เลยนะครับทุกคนได้เลยว่าสงกรานต์ปี
บอล
หกเจ็ด ปีนี้จะเอาไปฝากคนที่บ้านหรือไว้เล่นเองที่ห้องก็คือฟินๆเลยนะครับทุกคนเกมยุค
ตัวเกม
เก้าสิบ ต่อทีวีจากร้านโกโจโดตัวนี้นะครับผมปักหมุดในตะกร้าสีเหลืองด้านล่างซ้ายมือให้แล้วนะครับใครอยากตามต่อนะครับเอาไปเป็นของฝากก็ได้เช่นเดียวกันนะสามารถไปตามต่อกันได้ในตะกร้าสีเหลืองด้านล่างซ้ายมือเลยนะครับผมปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับ